ดีครับวันนี้ผมก็จะพาทุกๆท่านนะครับ มา ผสมหญ้าให้เป็นหัวอาหารกันนะครับ เพื่อทดแทนหัวอาหารที่มีราคาแพงในยุคนี้และของแพงในยุคนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าทำยังไง อย่าเพิ่งปิดคลิปหนีนะครับ เพราะคลิปนี้ก็อาจมีประโยชน์ไม่มากก็ไม่น้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าทำยังไง อันนี้ก็เป็นหญ้าสับละเอียดนะครับ เดี๋ยวเรามาผสมรำ อันนี้ก็เป็นรำ เดี๋ยวเราเทรำลงไปเลยนะครับ แล้วเราก็จะตามด้วยกากถั่วเหลืองนะครับ เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าอัตราส่วนจะอยู่ท้ายคลิปนะครับ อันนี้ก็เป็นกากถั่วเหลือง เดี๋ยวเราจะมาเล่ากัน ตอนผสมนะครับว่าทำไมถึงใส่แบบนี้ อันนี้เป็นไดแคลเซียมนะครับ ไดแคลเซียมก็เป็นสารอาหารและแร่ธาตุพรีมิกก็เหมือนกันนะครับ เป็นแร่ธาตุชนิดต่างๆ เพื่อเสริม ให้กับ วัวหรือควายหรือสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็ผสมกันไปเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่ากันนะครับ ว่าทำไมผมถึงผสมแบบนี้ หญ้าก็จะมีวิตามินต่างๆนะครับ ให้กับสัตว์เลี้ยงและ ตัวรำก็จะมีแป้ง เพราะว่ารำจะอยู่ในกลุ่มแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตนะครับ แล้วก็ กากถั่วเหลืองก็จะอยู่ในกลุ่มของโปรตีนนะครับ ก็ช่วยสัตว์เลี้ยงได้ อย่างน้อยก็ในยุคนี้ของที่แพงๆหรือหัวอาหารสัตว์ที่แพงๆนะครับ เราลดต้นทุนได้เราก็ลดต้นทุนไปก่อนนะครับ เพราะว่าของในยุคนี้อะไรก็แพงหมดเลย และของที่เรานำมาใช้ผสมก็มีราคาไม่แพงไม่กี่บาทเองนะครับ เดี๋ยวเราก็จะผสมไปเรื่อยๆนะครับ สามารถใช้เลี้ยงสัตว์ได้หลายชนิดเลย แต่ว่ามีข้อสำคัญก็คือว่าถ้าเราจะนำไปเลี้ยงปลา เราก็จะผสมแบบนี้เลยนะครับ เราจะไม่ใส่ไดแคลเซียม และก็พรีมิก เป็นสารอาหารพวกนั้นออกไปนะครับ เราจะไม่ใส่นะครับ เราจะผสมแบบนี้เลยนะครับ แล้วนำไป หว่านให้ปลาในสระของเราได้เลยนะครับ และ ทีนี้เราก็จะผสมให้เข้ากันนะครับ ผสมให้เข้ากันเรื่อยๆเลยนะครับ ผสมไปเรื่อยๆ ของพวกนี้ ผมว่าหาง่ายอยู่แล้วนะครับสำหรับ ในชุมชนของเราหรือ ไปซื้อของในตลาดมาผสมมาทำของพวกนี้ได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าใครจะต่อยอดจากคลิปนี้โดยเสริม เลขธาตุต่างๆเข้าไปก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้อะไรเสริมเข้าไป ต่อจากนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเลี้ยงสัตว์เลี้ยงของเราหรือปรับให้เหมาะสมกับสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะผสมให้เข้ากันนะครับ ผสมไปเรื่อยๆ พอผสม ไปเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่าเริ่มเข้ากันดีแล้ว เราก็จะ ใช้มือคลำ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 ดูนะครับว่ามัน ผสมกันดีหรือยัง หรือว่ามันแตกตัวดีหรือเปล่านั่นเองนะครับ เราก็จะ ทำ เหมือนในคลิปนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำไม้กวาด เราจะนำไม้กวาดมากวาดกวาดกวาดเอา ผงที่เป็นผงของหญ้า เป็นเศษหญ้า เป็นเศษผงของ รำหรือกากถั่วเหลืองนะครับ แล้วทีนี้เราก็จะนำมา ใส่ในตะกร้านะครับ เพื่อที่จะนำไปเลี้ยงสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยว ทีนี้ผมจะถ่ายใกล้ๆให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงเมื่อเราผสมเสร็จแล้ว นี่นะครับ นี่ก็คือ ตอนเราถ่ายใกล้ๆแล้วนะครับ ก็คือว่า รำหญ้าแล้วก็กากถั่วเหลืองก็ผสมกันพอได้แล้วนะครับ ก็ผสมกัน เข้ากันพอได้แล้ว เดี๋ยวต่อจากนี้เราก็จะนำหญ้าที่เราผสมเสร็จแล้วของพวกนี้เราก็จะนำใส่ในตะกร้านะครับ เพื่อที่จะนำไปเลี้ยง สัตว์เลี้ยงของเราต่อไปนั่นเองนะครับ หรือว่าใครจะต่อยอดแบบไหน ก็ได้เช่นเดียว กันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอัตราส่วนกันนะครับว่าอัตราส่วนของเรามีอะไรบ้าง นั่นเองนะครับ มีอัตราส่วนเท่าไหร่ มี หญ้าเท่าไหร่ รำเท่าไหร่ แล้วก็กากถั่วเหลืองเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ